กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วพี่น้องคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ซึ่งมื้อนี้สาวน้อยก็มาตลาดคลองเตยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาซื้อกับข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สาวน้อยเห็นสะพานอันนี้เนาะพี่น้องสะพานลอยเนาะ มันเป็นวงกลมแหมพี่น้องวนไปวนมาแหมพี่น้องสาวน้อยก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ มากับสาวพร เนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ มันสิเป็นวงกลมอ้อม สี่แยกอันนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ซึ่งเป็นสี่แยกคลองเตยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สาวน้อยก็เลยขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะ เห็นเป็นวงกลมดีแท้ว่ามันมีหลายแยกแท้ถนนเมืองไทยนี่ วันนี้มันเป็นสี่แยกคลองเตยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ตึกอีหยังก็บ่รู้สูงสูงพี่น้องนี่ตึกนี่ก็ใหญ่แฮงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นสะพานลอยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นสร้างยังทันแล้วดอก นี่จะเป็นหน้าตลาดคลองเตยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จักตึกอีหยังพี่น้องใหญ่แฮง ใหญ่อีหลีแล้วก็สูงเนาะพี่น้อง รถก็หลายเนาะพี่น้องจ๋า รถหลายแฮง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างอ้อม <laughs> อ้อมสะพานลอยเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าสะพานลอยนี่ก็มีหลายแยกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ลงทางใดก็ได้เนาะพี่น้อง เขาสิเฮ็ดอ้อมๆไปเลยเฮ็ดเป็นวงกลมไปเลย สิลงทาง นี่ก็ได้ ลงทางตลาดคลองเตยก็ได้ ลงทางฝั่งนั่นก็ได้ ลงได้ทุกฝั่งเนาะพี่น้องเนาะลงได้ทุกทางนะแหม เห็น สะพานลอยคือเป็นวงกลมดีแท้ว่ะพี่น้องก็เลยถ่ายกันมานี่เห็นบ่มันจะเป็นสี่แยกเห็นบ่พี่น้อง จักไปทางใดทางใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ สาวน้อยงงไปเบิดเด้พี่น้อง รถก็หลายเนาะพี่น้อง รถหลายแฮง ถนนหนทางเมืองไทยนี่แบบ มีหลายทางหลายแยกแล้วก็หลายชั้นคักพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ เผื่อพี่น้องทางบ้านเฮาบ่เคยเห็นนะแหมพี่น้อง ว่าถนนหนทางเมืองไทยมันเป็นจั่งใด มีสะพานลอยนำเด้พี่น้อง มีแยกนำเด้ มีสี่ห้าแยกพู้นเด้ ตึกก็มีแต่ตึกสูงๆพี่น้อง ตึกสูงๆใหญ่ๆ จักทางไปทางใดแหน่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บ้านนอกเข้ากรุงมันก็สิเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง เห็นอิหยังก็อยากถ่ายเอาไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอิหยังก็ตื่นเต้น เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเนาะพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นเจริญหลายพี่น้อง เจริญหลายอีหลี เพิ่นสร้างรถไฟฟ้า สร้างสะพานลอย รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน มีเบิดบ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง ว่าเฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายไว้เบิ่ง ไว้ชม เห็นตึกงามๆ เฮาก็ถ่ายไว้ แต่คนบ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง ก็ตื่นเต้น เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจเด้พี่น้อง ว้าย พี่น้อง ผู้ชายพี่น้อง หล่อคัก <laughs> แต่เฮาต้องเบลอหน้าเพิ่นไว้ งานดีอยู่เด้อ พู้นแหล้ว พาพี่น้องย่างอ้อมเด้อพี่น้องจ๋า ย่างอ้อมสะพานจ้ะ ถนนก็กว้างเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามหลายพี่น้อง น่าจะเป็นตลาดคลองเตยที่สาวน้อยสิไปซื้อกับข้าวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ได้เบิ่งได้ชมกัน แล้วก็สิลงไปซื้อกับข้าวเนาะ ทางนั้นน่าสิไปพระราม 4 เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถนนพระราม 4 ของพระโขนง บางนาพู้นแหละพี่น้อง ไปทางนั้นล่ะ คิดว่าเนาะ ทางก็มีหลายแยกแฮงพี่น้อง รถก็หลายเด้พี่น้อง เมืองไทยนี่รถก็หลาย ตึกก็หลาย บ้านเฮือนก็สิอยู่ติดๆ กันเลยเด้อพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาเด้อ บ้านเฮานี่อยู่ห่างๆ กัน สะพานนี่ก็สามารถลงทางใดก็ได้พี่น้อง เห็นแปลกๆ ดีก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า